นี่นะครับ เรื่องมายาพิศวงนะครับ หรือเรื่องภาษาอังกฤษก็คือหกตัวละครนะครับ เข้า สิบห้า กันยายนครับ ผู้กำกับนะครับ มาริโอนะครับ แล้วก็พวกตัวละครทั้งหกนะครับ นี่นะครับ <laughs> มีตัวหนึ่งเนี่ยเด็กนะครับเลยโดนฉากบังนะฮะ เนี่ยแพนเค้กนะครับ แล้วก็ นักแสดงในโลกจริงนะครับ นี่ครับนี่อันนี้มีฉากให้นั่งด้วยนะครับ ก็เป็นนวนิยายชื่อดังเลยนะครับ นี่นะฉาก ก็เข้า สิบห้า กันยายนครับ สองห้าหกห้านะ นี่ก็เป็นอีกฉากหนึ่งนะครับสำหรับหนังเรื่องนี้นะครับ อ๋อผู้กำกับกับตัวละครนะครับ อันนี้ มีคนนี้ก็มาด้วยนะอารมณ์เหมือนแบบ เรื่องจัดดาราเนี่ย แล้วก็มีนักแสดงที่เรา คุ้นคุ้นเคยกันนะครับ